สวัสดีครับ EP นี้ครับลุงกับป้าจะพาไปต่อยังอยู่ที่อำเภอด่านช้างครับไปอ่างเก็บน้ำหุบเขาวงครับ
ครับผมนะครับ ต่อเนื่องครับ หลังจากที่เราออกจาก แคมป์มอนะครับ ที่ด่านช้างนะครับ เราตั้ง GPS ไปครับ ผมจะไปป๋างอุ๋งสุ1000หรือว่าอ่างเก็บน้ำหุบเขาวงคืนนี้เขามีอะไรด้วยนะป้า เขามีอะไรนะคืน ดาวตกใช่ไหม
เห็นดาวตก
เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับ นานแล้วครับ ไปนานแล้วตั้งแต่ช่วงลูกสาวไม่รู้กี่ขวบลูกชาย ประมาณสักม.5 ม.6จากแคมป์มอเนี่ยแถวแถว เขื่อนลำตะเพินเนี่ยไป หุบเขาวงเนี่ยประมาณนะครับ37-38 กิโลครับไปเราจะไปกันเลยครับ ผมไม่เคยวิ่งเส้นนี้จักที เขาบอกว่าทางลงเขาลาดชัน ยาวเป็นกิโลเลยนะครับ สมัยตอนมาตอนนู้นนะเขาอาจจะเขาทั้งนู้น อาจจะเขาเส้นที่ว่าจะไปบ้านลงบ้านไรแหละ แล้วก็เลี้ยวมาครับ ก็ให้ดูครับ สาม โอ้ยเส้นนี้สวย ใคร อำเภอด่านช้างมันติดกับอำเภอหนองปลือนะครับอำเภอหนองปลือของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับแต่ผมดูแล้วก็คือหนองปลือด่านช้างแล้วก็บ้านไร่นะครับ ของอุทัยธานีเนี่ยมันอาจจะ ผืนเดียวกันทั่วใกล้เคียงกันนะครับ เพราะว่าในวงจร พวกนี้ตอนที่ผมไปเที่ยวแก่นมะกรูดผมจับ GPS มาผู้เตยนี่ก็คือหลัก10 กิโลนะครับ นี่ อ่างเก็บน้ำหุบเขาวงครับ ตอนนี้ เรามาแล้ว นะครับ เราก็จะเลี้ยวสายไป นะครับนี่เห็นไหมครับ เขียนป้ายไว้แล้วอ่างเก็บน้ำหุบเขาวงครับ นี่ ชาวบ้านมาจากหาหน่อไม้กันครับ โอ้ตอนมาคราวนั้นยังไม่มีคอนกรีตเลยไปทางลูกรัง นะครับ ตอนนี้เป็นคอนกรีตแต่ไม่รู้ว่าคอนกรีตจะลึกไปถึงไหน นะครับ เดี๋ยวขับไปเดี๋ยวไปเจอร้านค้าก็จะแวะซื้อน้ำแข็งนะครับ ครับซื้อน้ำหวานก่อนโอเคครับ โอ้เป็นทางคอนกรีตเลยนะเนี่ยทุกวันนี้ ครับ อากาศเป็นใจไหมเนาะนี่เนาะนี่อากาศครึ้ม คืนนี้ ครับก็ผมจะให้ดูเส้นทางไปเลยครับระยะทางจากปากทางมาเนี่ย ก็ตีไปสักประมาณ7 โล 8 โลนั่นแหละครับ นะครับ แต่ว่าตอนนี้เป็นทางคอนกรีตตลอดแล้วเมื่อกี้ก็ แวะซื้อของนะครับก็มีซื้อ น้ำหวานนิดหน่อยซื้อน้ำแข็งนะครับก็ดีเจอปลาหวานแดง นะครับปลาหวานแดงนี่ นะครับชอบเมื่อคืนก็กิน คนเดียวเลยนะครับ อย่าคิดว่าที่ไหนครับนี่คือสุพรรณบุรีนะครับ มีคนหลายคนน่ะถามผมเหมือนกันว่าเฮ้ยสุพรรณมีที่กางเต็นท์ด้วยเหรอสุพรรณมี อุทยานแห่งชาติด้วยเหรอผมก็บอกไปแล้วครับ อุทยานแห่งชาติของสุพรรณนี่มีอุทยานแห่งชาติพุเตยครับ มีจุดกางเต็นท์ถึง3 จุดนะครับ ตรงจุด ที่ทำการอุทยานแล้วก็ตรงลานป่าสนถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็สูงสุดเลยก็ จุดตะเพินขี้นะครับแต่ว่าอีกอันหนึ่งที่อยากบอกก็คือเส้นทางนั้นจะผ่านเครื่องบินเราได้ นะครับแต่เดี๋ยวเนี่ยจะทำใน EP หน้านะครับมีโอกาสขึ้นไปก่อน มีศาลนี่ครับมีศาลนี่ตรงนี้แล้วก็หลังจากนั้นก็จะลงหุบเขาเลยครับนี่ ครับโอ้ใช่แล้วจำได้แล้วสาธุสาธุ ครับ นี่ โอ้ยแปลกแตกต่างไปเยอะมากเลย นะครับ สวยกว่าเดิมมีต้นไม้สองข้างทาง นะครับทางลาดยางรู้สึกว่าจะเข้าทาง อ๋อเป็นทางหินกรวดหินคุกแล้วครับนี่ ไป ครับ โอ้ในที่สุดเมื่อกี้ก็จำได้แล้วทางตรงนั้นอ้าว นี่ เสาไฟฟ้าก็สุดแล้วโอ้ใส่สุดหมู่บ้านนะหลังจากที่เป็นหินคุก ครับตอนนี้ก็เป็นทางลูกรังละเต็มที่ 100% เลย นะครับ แต่ก็น่าจะยังมีหมู่บ้านอยู่มีบ้านเป็นหลังอยู่นี่ ครับโอ้ชาวบ้าน แถวนี้มีแต่ขี่มอเตอร์ไซค์หาหน่อไม้กัน ก็ทุกหน่อไม้มาเป็นกระสอบปุ๋ยกระสอบปุ๋ยกันเลย ครับ ให้ดูครับ สองข้างทาง นะครับ รถเก๋งมาได้ครับขนาดที่หลิวหลู่ลมลุงยังมาแล้วนี่นะครับนี่ ครับทางไม่ยากครับทางไม่มี อะไรเลยเพียงแต่ว่า เป็นแค่ทางลูกรังแดงนะครับ โอ้นี่ยังครับ ไปภาคเหนือเลยเว้ย ดู ครับนี่ เห็นไหมครับ โอ้ นี่คือด่านอันนี้คือด่านช้างนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับนี่ นะครับ นี่ ปึ๊บแบบ ครับโอ้มาตรงนี้มีคอนกรีตนิดหนึ่งครับ ออกสายนะครับ นี่ ตอนนี้ก็สิ้นสุดละ ครับน่าจะเริ่มเข้าแล้วครับ นี่มี ครับอ๋อเขามาดักอยู่ครับผม เดี๋ยวทักทายก่อนค่าบริการคันละ20 บาทครับ แล้วค่ากางเต็นท์ล่ะพี่
ถ้ากางเต็นท์ถ้าเป็นเต็นท์ของเจ้าของก็100
ครับ
บาทครับ
โอเคต่อหลัง
ครับ
ครับ โอเคจะได้แล้วคราวนี้โทษทีมผมเคยมาร่วมๆ10 ปีแล้วข้างในเนี่ยมันไม่มีคลื่นทุกวันนี้ยังพอมีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเหมือนเดิม
ครับ
มันน่าจะตอนนั้นมีอยู่จุดบางๆอยู่จุดหนึ่งไม่รู้ยังมีอยู่ป่ะ
ก็ ตอนนี้มันจะเลือนลางแล้วครับ
ครับอ๋อ
ถ้าเป็นรุ่นโทรศัพท์รุ่นใหม่
ครับ หนาวไหมพี่เมื่อคืนหนาวไหมตอนนี้อากาศ
ไม่น่าครับ
อ๋อแต่ว่าพอนอนได้สบายสบาย
ครับ
โอเคพี่ขอบคุณครับ
ครับ
โอ้ยน่ารักมากชุมชน เก็บคันละ20นะครับสำหรับรถเขานะครับ แต่เดี๋ยวกางเต็นท์นั่นก็คือ หลังละ100ครับ นะครับ จากจุดเมื่อกี้ก็คือ200 เมตรพอดีพี่เขาบอกว่ายังไม่ค่อยหนาวนะครับ นี่ มาถึงแล้วครับนี่ เมื่อก่อนนี่จะมีเลี้ยวขวานะครับ จุดกลาง นะครับ ออกขวาข้างล่างครับนี่ จุดกลางแต่เดี๋ยวดูครับวันนี้ ยังมีแพมีอะไรเหมือนเดิมเลยนะครับ ยังมีบ้านไม้ไผ่นะครับ มาอ๋อนี่ไง มีเต็นท์แล้วแม่ เราจะเอาตรงไหนหรือเราจะไปดูก่อน เนี่ยครับ เจอแล้วหนึ่งเต็นท์นะครับ เดี๋ยวเราจะเลยไปดู จุดกลางเต็นท์ก่อนนะครับ ครับผมตอนนี้ก็ถึงเรียบร้อยนะครับ อ่างเก็บน้ำหุบเขาวงหรือว่าป๋างอุ๋งสุ1000นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะหาที่กางเต็นท์ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้ลมแผ่วสบายๆนะครับขนาดเที่ยง นะครับนู่นเส้นทางที่มา จ้าครับห้องน้ำก็ยังสวยใช้ได้ขนาดนี้ครับ มีนั่งยองนะครับ มีนั่งยองมีชักโครกนะครับแล้วก็ฝั่งนู้นอันเก่า นะครับห้องอาบน้ำไปเดี๋ยวเราดูก่อนครับ คือศาลานะครับ แต่เดี๋ยวเราจะกางแถวนี้เผื่อเจอฝน นะครับนี่ครับผม นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันแต่ว่าให้เห็นก่อนในเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเราจะหาจุดกางเต็นท์ก่อนนะครับนี่เดี๋ยวผมจะกางตรงนี้ครับ เดี๋ยวคู่แฝดเลย ลุงกับป่ากางเสร็จแล้วตอนนี้ป่ากำลังจัดที่นอน ครับเดี๋ยวเราจะไปกินอาหารเที่ยงกันก่อนครับ ตอนนี้เอากางแค่เต็นท์ขึ้นก่อนนะครับ วันนี้พอดีของน้องมามันคู่แฝดเลยสนามเดินป่านะครับ คือร้านค้าสวัสดิการข้างในครับนี่ ครับ ร้านค้าสวัสดิการข้างในสวยครับสะอาดมากนะครับ ปลาสั่ง ปลาเผาหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ตำปูปลาร้านะครับแล้วก็ ข้าวเปล่าครับ ไปเดี๋ยวเรารออาหารเขามีโต๊ะให้นั่งปลาไม่นั่งปลาอย่างนั่งตรงนี้นี่ เอาตรงมุมนี้นี่ ก็นี่เด็นี่มีโต๊ะให้นั่งเย็นๆนะครับ มีโต๊ะครับครับเดี๋ยวเราจะกินแล้วขันโตกครับ ตอนนี้ก็สั่งอาหารแล้วรอนะครับ ปลา ง่วงนอนเนี่ยผมมานั่งตรงนี้เย็นๆดูตาสลืมสลือ อุ้ย นี่ครับบรรยากาศข้างในครับ สวยโอ้โหนี่ครับนี่แม่ ดูครับดูส้มตำ
ดูดิ
ดูการวาง
ดูข้างล่าง
โอ้ยแม่ ครับนี่วิธีครับนี่ปลาเผาครับ
เขาไม่มี
ปูปลาร้าครับนี่ปูปลาร้า นะ น้ำแดงโซดาครับ ปลาชิมปลาปลาชิมปลา นี่น้ำจิ้มครับ
น้ำจิ้มอร่อย
น้ำจิ้มอร่อยเนี่ย น้ำจิ้มออก เปรี้ยวนิดๆขม หน่อยหน่อย มาดูผมตำ อร่อยครับทั้งโดยเฉพาะนี่ น้ำจิ้มปลาก็อร่อย ปลานี่หวานเลยปลาสดๆอันนี้ถึงเลยปูปลาร้า นี่ เป็นภาพในหลวงนะครับกับพระราชินีทรงเสด็จมาเปิดนะครับนี่พระราชกรณียกิจ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ในรัชกาลที่9นะครับนี่ แล้วนี่หลังจากที่กินโอ้อาหารก็โอเคนะครับอร่อยสั่งของสั่งหลายอย่างแล้วป้าก็ซื้อ อะไรนะกล้วยฉาบมาเพิ่มนะครับรวมทั้งค่ากางเต็นท์รวมค่าอาหารค่าอะไรทั้งหมด450นะครับนี่ป้ากำลังเก็บใบหม่อนหรือว่าอะไรนะเขาเรียกอย่างหนึ่ง
มันเบอรี่
อ๋อเป็นมันเบอรี่ครับแต่ผมคิดว่าเป็นอันหม่อนโอ้มันเบอรี่โอเคครับนู่นมี เรือปั่นชั่วโมงเท่าไหร่นะชั่วโมงละ 100ครึ่งชั่วโมงก็ได้50
ชั่วโมงละ100
บาทครับนี่คือบริเวณ นะครับ
ไปไหนลืมทุกที่คอน
คอนหายสองข้างแล้วครับ เดี๋ยวไป DIY <laughs> อันแรกนี่เจอหาย <laughs> อันหลัง DIY ไม่เท่าไรรูแรงแล้วรูแรงแล้วรูที่ซื้อแล้ว
นี่
ไอ้นี่มึงเป็นนักท่องเที่ยวเขานี่ แม่ มา อย่าไปเขา ไปดูสนใจอะไรเขา
ถ้าเกิดมันรุดมานี่ไงเงือบเลยเนี่ย
อ้าว มันก็ดูโสไปแล้วมันจะเอาอะไรมารุดโอ้
ไม้ผู้
ไหน หอยนกัน มาอยู่จุดนี้แล้วนะครับ ผมจะถ่ายให้เห็นรอบๆของ อ่างเก็บน้ำนะครับ รอบๆของ นี่แหละครับที่เขาเรียกป๋างอุ๋งสุ1000หรือว่าอ่างเก็บน้ำหุบเขาวงครับ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วนะครับ หรือว่ากำลังหรือตกไปแล้ว นะครับ นู่นครับนู่น โอ้นู่นฝั่งนู่นก็ หลายเต็นท์อยู่ครับ มีรถเต็นท์ด้วยนะครับนู่น นู่นก็ 5-6เต็นท์แล้วเนาะแล้วก็นี่เต็นท์หนึ่งเนาะแม่เนาะ ครับนี่มานี่แหละครับนี่ ครับนี่ ปื๊ดแล้วก็มาถึงนี่ เป้า ปุ๊บ ครับสวยๆครับนี่
อย่าเหยียบเชือกฝั่งนี้ เชือกฝั่งนี้มันไม่ปล่อยมันก็ไม่ไป เออ โอ้ เหยียบเชือกไว้ เออ นั่นแหละ ไปแล้ว บ๊ายบาย ลุงไปแล้ว อะไร <laughs> ยังไม่ถึงเลย <laughs> แค่เนี้ย ก็เอาให้ถึงดิ เอาให้ถึง ฮะ โอ้ดู บิดอีกดิ ไม่ตรง เดี๋ยวไม่มีบันไดขึ้น
เห็นเสร็จกลับละ ป่าเห็นขยะครับโอ้ปรบมือให้หน่อย นะครับ มีขนมเหลือด้วย โอ้ป้าไว้ให้หมากินครับ โอ้ทีหลังมาเที่ยวอย่าทิ้งขว้างอย่างนี้เด้อ ดูแลลูกหลานด้วยลูกหลานคนไหนกิน ครับ ที่ สั่งนะครับอาหารเย็นก็เป็นผัดกะเพรา ผัดกะเพราเผ็ดๆป่าเขา นี่เดินเที่ยวกันมาเจอพริกก็เลยขอเขา พอแล้วยาวไปเยอะ โครงการคนรักป่าป่ารักชุมชนป่าชุมชนชนะเลิศระดับประเทศนะครับรางวัล ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปี 2559 ครับป่าชุมชนบ้านน้ำพุร้อนหมู่ 4 ตำบลด่านช้างอำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรีครับผม ครับ อาหารเย็นเราง่ายๆ ผัดกะเพรานะครับแซ่บๆนะครับพร้อมกับข้าวเปล่าไป
อันนี้170
ก็สรุปที่นี่ไม่มีสัญญาณนะครับแต่ว่า ต้องมายืนอยู่หลังครัวนิดๆก็จะมีสัญญาณนิดหน่อย โทรหาลูกสาวติดแล้วครับ หาคืนติดแล้ว โทรหาลูกชายโทรหาลูกชายแล้ว
มันไม่มีสัญญาณลูกแม่ต้องมายืนอยู่ใกล้ต้นหวาย มันต้องห้ามขยับด้วยอยู่ใกล้ต้นว่าถึงเฮียนขึ้นกัน
ครับดูครับ <laughs> ตอนนี้หลังจากโทรหาลูกสาวกับลูกชายเสร็จจะโทรหาหลาน หาอีกวันหน่อย น้องนะครับเขามานอนแต่เมื่อคืนนะอุ่นใจเลยคราวนี้ น้องบอกว่าเมื่อคืนอากาศดีมากนะครับนี่มาจากนนทบุรีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้6 โมงนิดๆ6 โมงนะครับ ลุงก็ป่าปั่นจักรยานต้องขอบคุณทาง เจ้าหน้าที่นะครับที่อยู่นี่ แม่ครัวครับบอกว่า จักรยานปั่นฟรีได้เลยค่ะที่แรกไปถามชาวเขาโอ้ตรงนี้ก็มีห้องน้ำจุดหนึ่ง ที่ปั่นจักรยานมากับป่านู้นนะครับ ให้ดู ตรงนี้ก็มีหลายเต็นท์อยู่ครับ นะครับ นี่ช่วงภาษาโคราชบ้านฉันก็เรียกว่าช่วงกำลังปลื้มปลื้มอ่ะ โอ้แถวนี้ทางหนาวนี่ ใช่ย่อยนี่แถวนี้ครับ นี่อ้าว ไป ปั่นจักรยานได้ออกกำลังกายครับนี่ไหนป่ะ แฟวครับ เย้ เมื่อปั่นมาได้สักพักหนึ่งครับเราก็เจอศาลนะครับ เจ้าที่เจ้าทางครับสาธุสาธุสาธุครับลูกหลานมา เที่ยวมาพักผ่อนมานอนในเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับ เอาละ ตอนนี้เรามากินนะครับบรรยากาศนี้ดูนะ ป่าลายไหมเรา ถอนเลยนะ นู่น เบ้ยพอได้บรรยากาศ ครับนี่ บรรยากาศยามค่ำคืนที่หุบเขาวงครับโอ้แพ เต็มทุกแพเลยครับเราฟังนี่นะครับ โอ้นี่ยามค่ำคืนนะครับ เต็นท์ของน้องนะครับนี่ของลุงก็ของป่าเปิดลีๆก่อนเพราะว่ามากินตรงนี้ นู่นครับชุดเพิ่งมาถึงครับกำลังง่วนกันเลยกางเต็นท์กันนะครับ โอ้ยบรรยากาศสุดฟินเลย ลุงหนังถอนป่าหนังกินครับมาหลังตึกที่บอกเจ้าที่เจ้าทางเลย นะครับ นี่มีอ้าวเมียวเมียว นี่ตัวเล็กมาหาเร็วเร็วเร็ว เสียงเคี้ยวข้าวเกรียบ ครับตอนนี้4 ทุ่มนะครับ4 ทุ่มพอดีเลย ครับก็ไปอาบน้ำเสร็จก็เลย เห็นมันสิเชิงฝนที่ตกนะครับก็เลยเก็บของบางส่วนเข้ารถละนะแต่ว่าตอนนี้พอหลังจากที่เก็บของเสร็จนะครับเราก็กระชับพื้นที่ ฝนตกอีกครับนี่ นะครับเดี๋ยวดูครับคืนนี้จะประสบภัยกัน จักกี่ชั่วโมงกี่นาทีครับ ตอนนี้ 4 ทุ่มครึ่งแล้ว นะครับโอ้ฝนก็แรงเอาเรื่องครับแต่ว่า มันก็ระดับหนึ่งแล้วเนาะโอเคครับ นะครับฟังเสียงฝนเดี๋ยวนอนฟังเสียงฝนครับ เนี่ยได้ยินไหมครับ โอเคพรุ่งนี้เช้าเจอกันครับเดี๋ยวจะเราบอกว่าเหตุการณ์คืนนี้เป็นยังไงอีกครับ
สวัสดีครับ 6:18 ครับตื่น ว้าว ฝนทั้งคืนครับเพิ่งหยุดเมื่อเช้า ก็ถือว่านอนได้นะครับก็มีซึมนิดหน่อย นู่นครับ หมอกจะขึ้น3จุดเลยตอนเช้าครับจุดที่1นู่นจุดที่2นะครับจุดที่2แล้วก็ไปจุดที่3ฝั่งนี้นะครับเจออะไรที่สวยงามในยามเช้า ครับเดี๋ยวเราเตรียมตัว ทำไส้กรอกกับลวกไข่แล้วก็ค่อยกินกาแฟ ป้าไปอาบน้ำ ผู้ประสบภัยทำไมนอนสบายแท้เมื่อคืน ฮะ ไหน
จะโดน
ผู้ประสบภัยนอนสบายเลย นอนปืดเดียวยาวเลย
นี่
ครับผมตอนนี้น้ำเดือดแล้วครับควัน เห็นไหมครับไป ตอนนี้ก็ลวกไส้กรอกเรียบร้อยแล้วก็ไข่ลวกเรียบร้อยเตรียมกาแฟแล้วครับป้าอาบน้ำเสร็จ นะครับปื๊ดไปครับอาหารเช้า เขาก็เรียกอะไรนะ
ลาเต้
อย่างหวานลาเต้เพราะเวียดนามก็อาจจะอาราบิกาอะไรพวกนี้เองมอคโคนาเนี่ย แต่นี่พอของเวียดนามก็ด้วยมอคโคนา รับไปครับ
คาปูชิโน่
หรือดักหลัก คาปูชิโน่ ครับเช้านี้กาแฟ ลูกชายเขาซื้อมาฝากจากเวียดนามแล้วก็แบ่งให้เต็นของน้องเต็นของอาจารย์ด้วยนะครับมาคือนั่งคุยกัน นะครับมิตรภาพสายแคมป์ครับ หลังจากที่กินกาแฟเสร็จครับนู่นป้ากำลังนั่งกินไข่ลวกครับ ป้ากำลังนั่งกินไข่ลวกเดี๋ยวผมจะมาดูบรรยากาศถ่ายหมอกให้ดูครับ ยามเช้าครับ นู่นหมอกเมื่อกี้เยอะแต่ผมมาไม่ทันนะครับนี่ก็เลยแผ่วๆกันนะครับ แต่ว่าฟังนี่เริ่มเยอะแล้วเนี่ยครับนี่ ปี๊บนะครับสวยครับ เช้านี้ไข่ลวกครับ ไข่ลวก นี่ครับอาหารยามเช้านะมัน ไม่ได้เปลืองอะไรเยอะแยะเลยครับมาแคมปิ้งแต่ว่ามาเอาบรรยากาศกันมาเอา ธรรมชาตินะครับมาเอา ความสุขได้มานั่ง คลาย ได้คิดมานั่ง ทบทวนชีวิตนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดู ครับ
เดี๋ยวดู กินพาโล
พอดีก่อนกลับนี่อาจารย์ขวัญนะครับ อาจารย์ขวัญนะครับป้าก็ถ่ายกับอาจารย์นี่คืน2 คืนแล้วนะครับ แถมยังจะอยู่อีก1 คืนนะครับอาจารย์มาจากนนท์กับ อาจารย์ขวัญกับโจ้โก้นะครับ ก็นี่คือมิตรภาพสายแคมป์นะครับก็ได้มาเจอกันกับลุงนะครับอาจารย์ขวัญแล้วก็ น้องโก้ครับอาจารย์ขอบคุณครับมิตรภาพที่เจอกันครับขอบคุณครับ ครับผมเอาละนี่ก่อนออกเดินทางครับให้ดูบรรยากาศนี่ ชุดเต็นท์ที่มาเมื่อคืนนี่กำลังเก็บนะครับ ของพี่ชุดนี้นี่แกอยากหาน้ำตกนะครับเมื่อคืน แกว่าแกอยากไปเที่ยวน้ำตกแถวนี้ผมก็เลยแนะนำให้ไปที่อำเภอหนองปลือ หรือว่าถ้ำทานลอดนั่นแหละครับนะแกก็เลยว่างั้นแกจะรีบเก็บเต็นท์แกก็เริ่มเก็บแล้ว นะครับเริ่มเก็บ ครับโอเคนะครับนี่คือ อ่างเก็บน้ำหุบเขาวงหรือว่าปางอุ๋งสุพรรณครับ ครับสำหรับ EP นี้ครับ ลุงกับป้านะครับ ก็เขาเรียกว่าทั้งสุขสนุกนะครับแล้วก็ ประสบภัยนะครับเรื่อง ฝนเมื่อคืนนะครับ ดูป่ายังไม่เลิกหาวเลยนะครับนอนเนี่ยยังคักด้วยอากาศดี ครับ EP นี้ครับลุงกับป้าครับขอลากันตรงนี้เลยครับตรงทางออก อ่างเก็บน้ำหุบเขาวงแล้วก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ทางเพจทาง YouTube นะครับแล้วก็ ฝากให้ทุกคนมีความสุขนะครับสายแคมปิ้งนะครับขอให้ทุกคนร่ำรวยนะครับผมสำหรับ EP นี้ครับลุงโต้งพาทัวร์พากินแล้วก็ป้านะครับสวัสดีครับ ก็เช่นเคยครับทุก EP ครับเซ็นทรัลแมชชีนเนอรี่เทคครับผู้ผลิตอะไหล่รถยนต์ด้วยคุณภาพทุกชนิดแล้วก็ PKM Record นะครับลูกคุยทีวีสถานีน้องใหม่ครับแล้วก็อูช่าง บิวการันตีนะครับอูบัณฑิตเซอร์วิสสาย 5 ครับผม